สวัสดีค่ะคุณแม่ ดิฉัน นางนพวรรณ นิลพัฒน์ พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลาค่ะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามที่คุณแม่สงสัยนะคะ ในเรื่องของการนับลูกดิ้น ว่าการนับลูกดิ้นนับอย่างไรนะคะ แล้วก็การนับลูกดิ้นมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ขอเชิญคุณแม่รับชมได้เลยค่ะ คุณแม่ทราบไหมคะว่าจำนวนการดิ้นของลูกน้อยในครรภ์ก็เป็นการบ่งบอกถึงภาวะสุขภาพ และความผิดปกติ เช่น ภาวะขาดออกซิเจนเรื้อรัง น้ำคร่ำน้อย สายสะดือผูกเป็นปมได้นะคะ ถ้าอาการดังกล่าว ความผิดปกติดังกล่าวเกิดขึ้น ก็จะทำให้ทารกมีจำนวนการดิ้นที่น้อยลงนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 12 ถึง 48 ชั่วโมง กว่าจะทำให้ทารกเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นคุณแม่ก็ต้องตระหนักแล้วก็เห็นถึงความจำเป็นของการนับลูกดิ้นนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการเสียชีวิตในครรภ์ได้ค่ะ โดยปกตินะคะ คุณแม่จะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นได้ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ 18 ถึง 20 สัปดาห์นะคะ แต่ในช่วงนั้นอาจจะไม่สม่ำเสมอและยังไม่คงที่นะคะ ดังนั้น การนับลูกดิ้นนะคะ จะสม่ำเสมอและคงที่ประมาณ 28 สัปดาห์ หรือประมาณ 7 เดือนนะคะ ดังนั้นคุณแม่ควรที่จะมีการนับลูกดิ้นและก็บันทึกตั้งแต่ 28 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ การนับลูกดิ้นก็จะมี 2 วิธีนะคะ คุณแม่สามารถ นับลูกดิ้นได้นะคะ วิธีที่ 1 โดยนับหลังจากรับประทานอาหาร 1 ชั่วโมง นะคะ คุณแม่ลองสังเกตจำนวนการดิ้นของลูกในครรภ์นะคะ จะต้องมากกว่า 3 ครั้ง นะคะ แล้วก็นับต่อในมื้อถัดๆไปนะคะ รวมทั้ง 3 มื้อ จำนวนการดิ้นของทารกในครรภ์จะต้องเกิน 10 ครั้ง นะคะ แต่ ถ้าลูกในครรภ์ดิ้นน้อยกว่า 3 ครั้ง ใน 1 ชั่วโมงนะคะ คุณแม่ก็อาจจะใช้วิธีกระตุ้นนะคะ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำเย็น ลูบบริเวณหน้าท้องนะคะ หรือ จะใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆบริเวณหน้าท้อง นะคะ หรือจะใช้วิธีจิบน้ำหวานนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ จากนั้นก็นับต่อใน 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้ายังดิ้นน้อยกว่า 3 ครั้งนะคะ คุณแม่ก็รีบไปพบแพทย์ได้เลยค่ะ วิธีที่2นะคะ เราจะนับใน 12 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ ถ้าน้อยกว่า 10 ครั้งนะคะ คุณแม่ก็ควรพบแพทย์นะคะ และคุณแม่นะคะ ต้องสังเกตลูกดิ้นแล้วก็บันทึกในสมุดสีชมพูด้วยทุกครั้งนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณแม่สำหรับการนับลูกดิ้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ก็อยากให้คุณแม่นะคะ ตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของการนับลูกดิ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ นับลูกดิ้นแล้วก็บันทึกในสมุดสีชมพูนะคะ หากคุณแม่มีปัญหาสงสัยสามารถสอบถามได้ตาม ID Line และเบอร์โทรข้างล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ